ไม่ว่าจะเทศกาลไหนก็อิ่มอร่อยได้ด้วยบริการอร่อยทั่วไทยสั่งได้ที่ไปรษณีย์ ที่ไปรษณีย์ไทยผู้เชี่ยวชาญและรู้จักพื้นที่ได้คัดสรรของอร่อยเมนูดังจากทั่วทุกภาคของประเทศ มาบริการพร้อมเสิร์ฟส่งตรงให้คุณถึงบ้าน ให้คุณอิ่มอร่อยได้ง่ายๆ ผ่านหลากหลายช่องทาง ทั้งทางเว็บไซต์ โพสต์อีมาร์ท ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thailand Post จากโทรศัพท์ iPhone ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศ Call Center หนึ่งห้าสี่ห้า และ ศูนย์สอง เก้าแปดสอง แปดสองสองสอง เพียงเท่านี้ของอร่อยขึ้นชื่อจากร้านต้นตำรับทั่วประเทศก็จะส่งตรงถึงบ้านในราคาย่อมเยา ไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง พร้อมยังเป็นการสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการในท้องถิ่นอีกด้วย Call Center หนึ่งห้าสี่ห้า และ ศูนย์สอง เก้าแปดสอง แปดสองสองสอง ก้าวสู่ปีที่ สิบ ไปรษณีย์ไทย เครือข่ายชีวิตและเศรษฐกิจไทย